สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเปิดร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุกที่ใฝ่ฝัน
ธุรกิจร้านยางเริ่มต้นอย่างไรเจ๊สมศรี BMPTRUCK
วันนี้เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอเสนอชุดแพ็กเกจสองเสี่ยเงินล้าน
แนะนำแพ็กเกจสองเสี่ยเงินล้านฟังทางนี้ค่ะ
นี่คือชุดอัปเกรดที่จะพาอู่ซ่อมยางรถบรรทุกของคุณ
ชุดนี้คือการยกระดับธุรกิจของคุณสู่ระดับมืออาชีพ
ทะยานสู่ความเป็นผู้นำในตลาด
ถูกออกแบบมาให้จัดการล้อใหญ่ของรถสิบล้อ
การันตีว่าครบทุกฟังก์ชัน
และรถพ่วง
ซ่อมจบทุกงาน
รวมถึงงานซ่อมช่วงล่างเฉพาะทางด้วย
รถพ่วงและรถเทรลเลอร์
เจ๊สมศรีขายเองการันตีว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์
ชุดนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาแต่คือระบบความสมบูรณ์แบบที่มาพร้อมอาวุธลับในการจัดการยางขนาดใหญ่
เป็นสุดยอดชุดลงทุนที่สร้างความสมบูรณ์แบบ ให้กับร้านยางรถบรรทุกของคุณค่ะ
จุดศูนย์กลางคือเครื่องถอดใส่ยางเรเดียนระบบไฮบริด
หัวใจของชุดนี้คือเครื่องถอดใส่ยางเรเดียนระบบไฟฟ้าบวกลม
ไฟฟ้าบวกลมที่ทรงพลังและยืดหยุ่น
ระบบไฮบริดสุดแกร่ง
รับมือกับล้อใหญ่ตั้งแต่
ถอดได้ทุกขนาด
สิบเจ็ดจุดห้าถึง
ล้อสิบเจ็ดจุดห้าไปจนถึง
ยี่สิบสองจุดห้านิ้วได้อย่างไร้ติ
ยี่สิบสองจุดห้านิ้วเอาอยู่
สิ่งที่ทำให้ชุดนี้เหนือกว่าคู่แข่ง
เครื่องเดียวครบ เสี่ยเงินล้านต้องทำงานอย่างปลอดภัยและเหนือกว่าคู่แข่ง
คืออุปกรณ์ที่ช่วยลดความเสี่ยงและประหยัดเวลา
เรามีลิฟต์ยกยางสี่ร้อยกิโลช่วย save หลังช่าง
ลิฟต์ยกยางสี่ร้อยกิโลสุดยอดตัวช่วยเซฟหลังช่าง
ยกล้อใหญ่ได้
ยกล้อหนักได้โดยไม่ต้องออกแรง
สบายๆ พร้อมแม่แรงแปดสิบ ตันสำหรับงานซ่อมหนัก
ทำให้ช่างคนเดียวก็สามารถเปลี่ยนยางรถสิบล้อได้อย่างง่ายดาย
รับน้ำหนักรถพ่วงได้เต็มๆ อยากถอดไวต้องใช้พลังบล็อกยิงน็อตแรงติดสูงปรี๊ด
เครื่องบีบหน้ายางหม้อลม แก้ปัญหาหน้ายางเรเดียนที่แข็งและเหนียว
ใช้คู่กับรถเข็นบล็อกลมเพิ่มความคล่องตัว
ทำให้การถอดใส่ยางทำได้เร็วขึ้นอย่างมาก
แถมยังมีถังระเบิดยาง
นอกจากนี้เรายังเพิ่มความสามารถในการรับงานซับซ้อน
สามสิบเก้าลิตรและเครื่องบีบหน้ายางหม้อลม ให้ถอดใส่ยางได้เร็วลดเวลาซ่อม
แม่แรงแปดสิบตัน ความมั่นคงสำหรับการยกรถใหญ่
ชุดนี้งานครบวงจร
และการซ่อมช่วงล่าง
มีแม้กระทั่งเครื่องกดขอบยางรถไถและเหล็กงัดยางเรเดียนสามชิ้นสำหรับงานเฉพาะทาง
บล็อกยิงน็อตแรงตดสูง อำนาจที่จำเป็นในการปลดน็อตอะไหล่สิบล้อ เครื่องกดขอบยางรถไถ
พร้อมคีมงัดคิ้วกระทะยางหนึ่งพัน
อุปกรณ์เฉพาะทางที่เปิดประตูรับงานซ่อมยางรถเกษตรเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ที่หลากหลาย
สำหรับงานละเอียดรับงานซ่อมยางเกษตรได้อีกค่ะ อยากเปิดร้านยางแล้วได้ชุดเครื่องมือที่มืออาชีพเลือกใช้ใช่ไหมคะ
แพ็กเกจสองเสี่ยงเงินล้านคือชุดที่ตอบโจทย์ความรวดเร็วความปลอดภัยและความครบวงจร
แพ็กเกจสองเสี่ยเงินล้านคือคำตอบ เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง
อย่ารอช้า
โทรหาเจ๊เลย
ตัดสินใจลงทุนกับเจ๊สมศรีที่มีอะไหล่ดีพร้อมดูแลหลังการขาย
อะไหล่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุกโดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญ
ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุกโดยตรง
เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน
กับผู้เชี่ยวชาญเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน
ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย
ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย
ออฟฟิศศูนย์สองสามสองแปด
ออฟฟิศศูนย์สองสามสองแปดเจ็ดเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ สายด่วนศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าสี่หนึ่งห้าแปดศูนย์
สายด่วนศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสี่หนึ่งห้าศูนย์
หรือศูนย์แปดหก สามสองหกหกสองห้าศูนย์
หรือศูนย์แปดหกสามสองหก
แอดไลน์ได้ที่
หกสองห้าศูนย์
แอทบี เอ็ม พีคิวที
แอดไลน์แอส ไอบี
ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บี
เอ็มพีคิวที
เอ็ม พีทรัคดอทคอมค่ะ
ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บี
สวัสดีค่ะธุรกิจร้านยางเริ่มต้นอย่าง
เอ็ม พีทรัคดอทคอม